สวัสดีครับ วันนี้เทเลอร์อยู่ที่ นี่ครับ มันเป็นที่ร้าน บางรักเพลสนะครับ มองตรงนี้ ตรงนี้มันมีของเยอะมากครับ ตรงนู้นถ้าเหยียบตรงนู้นมันก็ร้อนๆมากเลยครับ แล้วของแรกที่เราจะเจอก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ มองค่ะ เยอะ มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ มองได้นะครับ ตรงนู้นมันมีปลา ตรงนู้นนะครับ แล้วมีบันไดตรงนี้ด้วยนะครับ มองมีปลาครับ มี Giant Iridescent อันนี้แค่เป็นแบบน้ำอย่างเดียว แล้วมันจะมี one iridescent กับ two koi ตรงนี้นะครับอุ้ยจริงๆอันนู้นเป็น koi เหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้มี Giant Arowana นะครับ แต่อาจจะไม่เห็นมันนะครับ มันอยู่ตรงนู้นนะครับ อันนู้นไม่ใช่ pattern ของมันนะครับ มันแค่เป็นแบบน้ำครับ หัวมันอยู่นู้นครับ หัวมันอยู่นู่น ใช่ มัน ลอยไปตรงนี้ หัวมันเป็นตรงนู้น แล้วตรงนี้มี iridescent อีกครับ มี แต่ iridescent เยอะมากเลยครับ ต้องถอดรองเท้าด้วยครับ มองครับ ตรงนี้มันมีอันนี้ด้วยครับ มองตรงนี้สิครับ ว้าว ตรงนู้นมีรถ แล้วก็มีท่อตรงนู้นแล้วก็มี something ตรงนู้น มองตรงนี้นะครับ นี่2 minute แล้ว มองตรงนี้นะ มีอีกตรงนี้ มีปลาอีกตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราได้เริ่มอีกรอบแล้วนะครับ Goodbye นะครับ